เราอยู่ในเกมมือถือแนวขับเครื่องบินรบนะครับ ตัวเกมจะเป็นภาคสองเนาะ มีภาษาไทยนะครับ อันนี้เราจะฝึกซ้อมกับบอทไปก่อน ตัวเกมใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด จิกนะ แล้วก็เตรียมไว้สัก สอง จิกก็ได้นะ อันนี้ผมอยู่ในโหมด สาม วี สาม นะ ตอนนี้มีกระสุนให้เราเก็บ บังคับแค่ missile นะครับ ส่วนปืนกลเนี่ยมันจะยิงเองนะ โหมดการเล่นก็จะมี สาม วี สาม นะครับ โหมดอิสระเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแบบตัวใครตัวมันหรือเปล่า แล้วก็การปิดล้อมเนี่ยรอเลเวลสิบนะครับถึงจะเปิด ร้านค้า โรงเก็บเครื่องบิน อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเครื่องบินเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นการติดตั้งอาวุธ ตรงนี้สามารถอัปเกรดพวก missile ได้นะครับ ปืนกลอะไรต่างๆ นี่คือเครื่องบินทั้งหมดนะภายในเกมนะ ก็จะปลดล็อกไปตามขั้นนะครับ เราไปเล่นกันต่อ ตัวเกมสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับ น่าจะเป็นการสุ่ม
Come on, guys. Let's show 'em who's boss.
ตรงนี้จะเป็นกระสุน ล็อก ล็อก ยิง ล่อไป ตุ้มไหม เรียบร้อย ไป บูทไปเลย บูทหมดนะครับ ตรงนั้นใกล้กว่า เราจะออกจากแผนที่เหรอ กลับเข้ามาก่อน เอาไอ้ตัวบนนี้ก่อนไหมใกล้ดี อันนี้คือโหมด Deathmatch นะครับใช่ป่ะตัวใครตัวมันวะ เดี๋ยวไปเอากระสุนก่อนนะครับกระสุนเราจะหมดแล้ว ตรงนี้มีกระสุนนะ ไม่โดนปะโดนหรือว่าไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนใช่ไหมแต่กระสุนมันไม่เพิ่ม ได้ละ ข้างบน โชบโชบอื้อหือ ตก จบนะครับใครถึงสิบก่อนชนะใช่ไหมเออเราได้แค่เก้านะ แพ้นะครับรอบนี้ เดี๋ยวเราไปตั้งชื่อกันนะครับ แต่ตรงรูปโปรไฟล์เนาะเราก็แตะตรงนี้ครับ ตรงนั้นมีอาวุธ ตายปะ ข้างบนข้างบน หลบตึกก่อน ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย missile หมด เมื่อกี้เราเจอ ไอ้ที่เก็บกระสุนตรงไหนนะ มารัวๆอย่าชนอย่าชน อ๋อตรงนี้คือเขตแดนใช่ไหม ห้ามเราออกนะครับ หาที่เก็บกระสุนก่อน หรือไม่ก็ ดับเครื่องชนไปเลยนะครับ ตายไหมเออ ล็อก กระสุนเลยห้านัดนะครับมิสไซล์เรา เนี่ยข้างล่างเพียบเลย รอมิสไซล์ไปครับ ไป พร้อมบุก สี่ต่อหกนะครับต้องลุยบ้างละ เจ็ดต่อหกนะครับ เจ็ดต่อเจ็ด ตรงนู้นใกล้กว่า แปดต่อเจ็ด ลุยกันเลย ไปไหนละตายแล้วใช่ไหมตัวนั้น เก้าต่อเจ็ด อีกลำเดียว เก้าต่อแปด ตรงนู้น เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะอันนี้จะเป็นภาคสองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ